ากเป็นกรรม
อืม
มันเหมือนคนพม่าใช่ไหมเวลาเขาจะเข้าวัดเขาจะต้องถอดรองเท้าเขานึกถึงเรื่องของอะไรพระเจ้าพิมพิสารที่ว่าโดนลูก สั่งให้ บริวารเอามีดมากรีดนะคือ
อ๋อกรีดอะไรอย่างเงี้ยแค่ไปเหยียบอาสนะใช่ไหม
เออ ใช่เพราะว่าใส่รองเท้าไปในเขตสงฆ์น่ะ
อ่า
มันก็เป็นวิบากกรรมนะพูดถึงว่าอันนี้เราพูดถึงเรื่องว่าแม้ขนาดสงฆ์เองเนี่ยเวลาจะเข้าในเขตสีมาหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องหนึ่ง
ก็ยังถอดรองเท้า
ถอดรองเท้าถ้าห่มคลุมอยู่ต้องลดไหล่เป็นเปิดข้าง
อืม
ลดย่ามหุบล่ม อัน
แสดงความเคารพว่างั้นเถอะ
ใช่แม้แต่ต้นศรีมหาโพธิ์เหมือนกันนะก็คือต้องให้ความเคารพเท่ากับ สีมา ซึ่งเป็นเขตสงฆ์นะ ถ้าใครไม่ทำนั้นต้องท่านปรับอาบัติทุกกฎ คือให้ความสำคัญกับ พุทธสถานหรือเขตของสงฆ์
อ่า
น้ำไหลปกติไหม
แล้วตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยประชาชนเนี่ยเดินแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยโดยแต่เฉพาะเป็นชาวพุทธ
อันนี้ยังไม่ได้ส่งน้ำ
ด้วยเนี่ยอันนี้ก็จะ
อืม
ส่งเสร็จแล้ว
ต้องศึกษาเพิ่มเติมอ่ะ
แล้วน้ำไปไหน
อ่า
ต้องประชาสัมพันธ์ต้องบอกต้องอะไร
ไม่ได้ทำ ไม่อยาก
มันเป็นวิบากกรรมมันเป็นอะไรติดตามเนาะ
ที่นาเพราะว่าจะลืมเปิด
นั่นแหละถึงบอกว่า
ป้าท่าน
โยมในสมัยนี้บางทีนึกถึงเรื่องของกรรมใหญ่ๆไม่นึกถึงกรรมเล็กๆ
ไปไม่ต้องรอ ไม่ต้องไม่เดิน มันจะลืม
แต่เราอย่าลืมว่า
มีห้องน้ำด้วย
เราอาจจะแบบไม่ได้ฆ่าพ่อฆ่าแม่
อ่านั่นแหละ
เออไม่ได้ไปฆ่าพระฆ่าเจ้า
แต่อย่าลืมว่า เอาคิดง่ายๆแม้แต่ฝุ่นเนี่ย
ห้องน้ำนู่น ไอ้อะไร
มันไม่ได้เป็นอัน
อันเทอร์สอง
ใหญ่นะเป็นเล็กๆเหมือนเม็ดทรายเวลาปลิวเข้าตาเราเราทำให้เราเคืองได้
นะ มันมีที่อาบใช่ไหม
อืมอืมอืม
มะเร็งเนี่ยมัน
มารวมเป็นก้อนๆก็เป็นอันใหญ่ได้เหมือนกัน
นั่นแหละ มะเร็งมันไม่ได้เกิดก้อนใหญ่เลยนะมันเกิดจากก้อนเล็กๆแหละสะสมไปเรื่อยสะสมไปสะสมไปเรื่อย
แจ็ค อาบในห้องน้ำได้ไหม น้ำอ่ะ
อืม
ถ้าเราอาบได้ไหมครับ